ซีดโลหิตจางอ่อนเพลียเหนื่อยเรื้อรังเป็นเพราะอะไรแก้ยังไงให้ใหายมีแรงอายุยืนยาวแบบคุณภาพดีด้วยนะครับคุณมีอาการหรือมีภาวะ ซีดโลหิตจางไหมสมัยก่อนคิดออกเดี๋ยวนี้คิดไม่ออกอันนี้อาจจะโลหิตจางหรือคุณอาจจะนอนน้อยไปส่องกระจกเลยนะให้เพื่อนเพื่อนดึงตรงนี้ลงมาแล้วดูตรงนี้ครับขอบตรงนี้เห็นไหมที่มันแดงๆเนะี่ยถ้าเกิดมันขาวหรือมันชมพูซีดๆคุณอาจจะมีภาวะโลหิตจางผิวเข้มเหมือนหมอเนี่ยนะแต่ว่าคนทักว่าซีดริมฝีปากซีดอันนี้คุณอาจจะขาดน้ําหรือคุณอาจจะขาดสารอาหารอย่างอื่นหรือคุณอาจจะโลหิตจางก็ได้คนที่โลหิตจางจะหัวใจเต้นเร็วเต้นแรงเพราะขนส่งออกซิเจนได้น้อยหัวใจเลยต้องช่วยให้บีบเลือดได้มากขึ้นเม็ดอองาจจะไม่้นย แต่มันมีฮีโมโกลบินน้อยซึ่งไอ้เจ้าฮีโมโกลบินเนี่ยมันขนส่งออกซิเจนในเลือดส่วนต่างๆร่างกายได้ออกซิเจนน้อยก็เหนื่อยอ่อนเพลียไม่มีแรงนี่คืออาการโลหิตจางอาการที่แจ้งว่าคนโลหิตจางจนวิกฤตอาการแรกเรียกว่าภัยค่าอยากกินดินอยากกินน้าแข็งอยากเคี้ยวอะไรแข็งๆร่างกายตอบสนองเลยว่าอยากได้ธาตุเหล็กอาการที่2คือขาสัน่นขาอยู่นิ่งไม่ได้3คุณอาจจะแน่นหน้าอกหายใจแล้วไม่อิ่มหรือเป็นแผลในปากผมบางเล็บเปราะอ,อยู่แห้งอันนี้ก็เป็นอีกสัญญาณหนึ่งว่าคุณโลหิตจางวิกฤตต้้อองกินาาาหรรรธมชดี่ แล้วต้องไม่เสริอมอาหารหลายตัวเลยวิตามินซีวิตามินบีธาตุเหล็กวิตามิน B, ดีสาม 3, แมกนีเซียมปวธัญ,ญพืชไม่ขัดสีมันจะมีธาตุเหล็กเยอะคาคาวนิปส์หรือเป็นเนื้อแดงออร์แกนิกนี่คืออาหารที่จะช่วยคุณได้ถ้าคุณไปตรวจมาแล้วคุณโลหิตจางคุณต้องกินธาตุเหล็กแต่ธาตุเหล็กระวังมันละคายเครืองท้องเนาะให้กินหลังมื้ออาหารแล้วกินกับวิตามินซีมันจะช่วยกันดูดซึมถ้าคุณเป็นโลหิตจางแล้วคุณจะกินธาตุเหล็กห้ามกินธาตุเหล็ก กับนม,มวัวชากาแฟสําหรับคนไข้และ FC ที่โลหิตจางอยากได้ธาตุเหล็กชนิดที่ไม่ระคายเคืองท้องกินง่ายใครอยากได้ความรู้พิมพ์ว่าโลหิตจางแมบกบนีเซียมนี่คุณเป็นคนปกติ ไม่มีโรคอะไรก็ต้องกินแมกนีเซียมเนี่ยมันเป็นเกลือแร่โคตรจาเป็นต่อร่างกายมันใช้ในกระบวนการมากกว่า200บวกบวกกระบวนการในร่างกายรวมถึงอินซูลินเรื่องเบาหวานเรื่องไขมันพอกตับเรื่องการนอนหลับเรื่องการย่อยอาหารแมกนีเซียมเนี่ยคนเป็นโร uh หิตจางก็ควรกินเพราะแมกนีเซียมมันใช้ในการเผาผลาญน้ําตาลคุณอจิมาบอกฮ ok ิมโอโกลบิน8ปดอ้ อันตรายนะครับก้อยบอกว่าฮโมโกลบิน11.6น้อยมากโอ้คนเป็นโรหิตจางกันเยอะกว่าที่หมอคิดนะครับเนี่ยคุณควรคำนึเรื่องแมกนีเซียมนะใครที่เป็นโรหิตจางลองกินคู่กับธาตุเหล็ก วิตามิน B ีโพลฟูดวิตามิน C แล้วก็ดีสามเคนะหตัวจะทําให้โลหิตจางคนดีขึ้นสาเหตุอะไรบ้างทําให้คนโลหิตจางต้องรู้อะไรบ้างต้องระวังอะไรบ้างจริงๆสาเหตุโรหิตจางเนี่ยมันมีเป็น10บสสาเหตุเลยนะครับแต่หมอจะแบ่งเป็น3ขาใหญ่หนึ่งคุณสร้างเม็ดเลือดแดงน้อย2เม็ดเลือดแดงแตกมากขึ้นหรือคุณสูญเสียเม็ดเลือดแดงมากขึ้นอันที่3ขาดสารอาหารหรือมีการใช้ในร่างกายมากขึ้นจนทําให้คุณขาดสารอาหารอย่างเช่นคนท้องมะเร็งเนื้อง,งอกหรือโรคต่างๆใน ทำให้คุณมีการใช้ธาตุเหล็กมากขึ้นในเด็กกําลังโตอย่างเงี้ยขาดสารอาหารได้อันแรกคือเม็ดเลือดแดงสร้างน้อยเกิดมาจากอะไรได้บ้างทาราซีเมียค,คือความรุนแรงมีหลากหลายเกรดหลากหลายเลเวลหมอเป็นพาหะไม่มีอาการแต่เวลาไปตรวจเลือดจะพบเม็ดเลือดแดงตัวเล็กซึ่งเม็ดเลือดแดงเล็กก็อาจจะมาได้จากทาราซีเมียหรือคุณกินธาตุเหล็กน้อยวิตามิน B น้อยหรือคุณไขกระดูกมีปัญหาขาดธาตุเหล็กกินวิตามิน B ไม่พอขาดสารอาหารขาดแมกนีเซียมอันเนี้ยคุณต้องไปกินธาตุเหล็กเพิ่มเนาะพิมพ์ว่าโลหิตจางนะครับไปดูสูตรธาตุเหล็กอหมมะคุณสสััผตก่ว ทำงานอยู่กับกลิ่นอยู่กับสารเคมี เป็นเลดโพลิซูนิงนะครับคือตะก,กั่วเป็นโลหะหนักชนิดหนึ่งที่ทําให้เมล็ดแดงคุณมีปัญหาทําให้คุณโลหิตจางทําให้คุณเสี่ยงเป็นมะเร็งวิธีการเอาตะก,กั่วออกก็คือมาบําบัดโลหะหนักถ้าคุณอยู่กับสารเคมีอยู่ในโรงงานยางรถอยู่ในโรงงานสีคุณก็จะมีเพ้าโลหิตจางและมีอาการโลหิตจางได้อน,นี้คือเรื่องของสร้างเมล็ดแดงน้อยนะครับอย่างหนึ่งก็คือคุณขาดสารอาหารเนาะคุณกินแต่อาหารแป่ลูกคุณกินแต่แป้งขัดขาวคุณกินแต่ขน,นมปังเนื้อแดงไม่กินเลือดไม่กินตับไม่กินถั่วทัญ,ญพืชขององมมกก็ไ่ินกินแต่ีีเรย อันนี้โรยจางแน่นอนสาเหตุโรตจางที่ต้องระวังให้ดีๆเลยก็คือเม็ดเลือดแดงแตกง่ายคนที่เป็นโรค G6PD กินถั่วปากอ้าไม่ได้กินวิตามินซีไม่ได้เม็ดเลือดแดงแตกก็จะมีอาการแปลกๆเนาะฉี่เป็นสีโค้กเป็นธาลัสซีเมียบางชนิดก็เม็ดเลือดแดงแตกง่ายเหมือนกันมีเรื่องของโรค AIHA ด้วยคือมันเป็นโรคแพ้ภูมิเองก็ทําให้คุณเม็ดเลือดแดงแตกง่ายด้วยก็ได้ภูมิคุ้มกันไปโจมตีเม็ดเลือดแดงอันสุดท้ายก็คือคุณมีพยาธิใครชอบกินเมนูหมูดิบเนื้อดิบก้อยหมูนะก้อยเนื้อใครชอบกินนนระะวัังพยามจไไปอู่ใลส้ แล้วก็ดูดเลือด คุณก็จะกินยังไงก็ไม่อ้วนแล้วก็ซีดปวดท้องอ่อ,อนเพลียท้องอืดคุณสูญเสียเลือดมากจากมะเร็งลำไส้หรือมีเนื้องอกในลำไส้หรือมีเลือซีดวงคุณอาจจะมีเรื่องของมะเร็งไขกระดูกหรืออาจจะมีเรื่องของมามที่ทํางานมากกว่าปกติก็ทําให้มนเร็งแ,รงแตกง่ายก็ได้นี่คือสาเหตุใหญ่ๆที่ทําให้คุณโลหิตจ,จางพิมพ์ว่าโลหิตจ,จางนะครับไปดูสูตรท่านเล็กของหมอนะห้ามไปกินยาเหล่านี้เองนานๆโดยเด็ดขาดน,นะถ้าคุณไม่อยากโลหิตจ,จางอ่อ,อนเพลียเหนื่อยซีดก็คือคนที่เป็นกดไหลย้อนแล้วเพื่อนๆไปซื้อยาลดดก พวกแอนตเซิดกินหลายเดือนกินทั้งปีทั้งชาติเลยอันนี้ไม่ควรทานะครับเพราะว่ายาลดกดกินสั้นๆได้กินยาวๆลดการดูดซึมธาตุเหล็กลดการดูดซึมโปรตีนลดการดูดซึมบ12ิองดังนั้นถ้าคุณเป็นคนคนหนึ่งที่เป็นกดหลาย้อนเพราะว่านักเสพแล้วคุณไม่รักษาให้ตรงจุดคุณไปรักษาที่ปลายเหตุก็คือเพื่อ่ไปรักษาที่าาทอ,อกา,าการเนี่ยคุณจะเสี่ยงโลหิตจ,จางขาดสารอาหารขาดวิตามิน B อ่อนเพลียซีดพังไปหมดเลยนะครับดังนั้นกดหลาย้อนโรคกระเพาะเสบเนี่ยมันไม่ได้รักษาด้วยการกินยาลดกรดดดไไปตตตลลออชีวิินะะยาาาาหหทเพคุณจจโงสั้้ๆ เดือนหนึ่งได้มากกว่า3เดือนไม่ควรแล้วคนที่เป็นกดไหลย้อนแล้วกินยาลดกรดจนโรหิตจางเนี่ยคุณน้าย่อยน้อยนะไม่ใช่ว่าน้ํากรดคุณมันเยอะคือมันเกี่ยวกันเลยคนที่เป็นกดไหลย้อนเนี่ยเมื่อกินยาลดกรดนานๆก็โลหิตจางขาดโปรตีนขาดวิตามิน B แล้วขาดวิตามินที่ใช้ไขมันในการละลายอีกด้วยนะ Adek ก็จะขาดอีกระหว่างพังทั้งร่างกายจากแค่กกดไหลย้อนที่จริงๆรงักษาง่ายมากๆหมอมีเกือบ1 0อยเคสที่มาพิมพ์รีวิวให้เรื่องกดไหลย้อนหายขาดนะแต่คุณต้องปรับพฤติกรรมเรื่องการกินอาหารบางชนิดการนอนการใส่ชุดลัดเรื่องชาากแฟ ลดการกินเนื้อติดมันทอดเพราะมันยิ่งย่อยยากแล้วคุณก็ยิ่งเป็นกดอหลาย,ย้อนลดการกินพวกของทอดทั้งหมดเลยเฟรนช์ฟรายหมูกรอบกระเทียมทอดผักทอดอะไรที่เป็นเนื้อทอดทั้งหลายเนี่ยเลี่ยงเลยย่อยยากมากเลิกน้ำอัดลมหรือเบียร หรืออะไรที่มันมีความซ่าอย่าพึ่งกินเปรี้ยวเยอะลดพวกขนมปังพวกกลูเตนแป้งขัดสีทั้งหลายพิซซ่าเ <supplied with S 1> วลาคณกินขนมปังหรือคุณกินพวกโคเกรนที่มาจากขนมปังนน gluten, uten, เนี่ยมันมีกลูเตนเนาะกลูเตนเนี่ยมันไประคายเคืองผนังเยื่อบุลำไส้ของเพื่อนนะครับแล้วก็ทําให้การดูดซึมธาตุเหล็กไม่ดีทําให้ดูดซึมวิตามินบีไม่ดีทําให้ดูดซึมสารอาหารไม่ดีกลูเตนมันทําให้ลำไส้คุณไม่ด, Len, มทมดีทําให้คุณเกิเกดสิวทาให้คุณปวดข้อทําให้คุณเป็นกรดไหลย้อนทํทหทให้คุณดูดซึมธาตุเหล็กไม่ดีทาให้คุ ห้ามกินก่อนก็คือซีเรียลทั้งหลายนะครับอย่าไปกินขนมปังที่มีกลูเตนโฮเกนโฮวีดขนมปังขาวเค,ค้กคุกกี้แครกเกอร์โคสซองทาให้ลําไส้คุณดูดซึมอาหารได้ไม่ดีคุณมีลําไส้แปรปรวนอยู่แล้วก็จะยิ่งพังไปกว่าเดิม คุณไม่กินเนื้อแดงเลยแล้วคุณเป็นโลหิตจางอันนี้อาจจะไม่เหมาะเพราะว่าถ้าเพื่อนๆโลหิตจางนะครับหมอแนะนําว่าควรจะกินพวกเลือดหมูตับหมูหัวใจหรือถ้าจะเป็นพืชนะครับก็พวกกล้วยเล้ปรุงสุกงาดำมเมล็ดเจียมเมล็ดแฟ,ฟลกซ์คาขานิปไม่ใช่ซีเรียลไม่ใช่ดาร์กช็อกโกแลตไม่เอานะดาร์กช็อกโกแลตก็ของปลอมนะ,ะถ้ามันควรจะบำรุงเลือดนะครับคาขานิปคาขาวผงแท้หรือเมล็ดเจียมเมล็ดแฟลกซ์ถั่วเลนทีถั่วลูกไก่หัวห้าสีมีสารอาหารครบเลยเหมือนั้นใครอยากได้สูตรพิมพพ์่่าาััรรืือออิธชนนดงงง้เขโต กินอาหารที่หมอบอกไปตรวจหาสาเหตุตรวจไทรอยด้วยบางทีคุณไทรอยต่ำคุณก็อ่อนเพลียเหนื่อยเลื้อรั่างได้ไม่ใช่แค่โลหิตจางวิตามินดีสน้อยกว่า30หนักเลยน้อยกว่า50ก็ว่าไม่ดีแล้วอันนี้บางคนที่ผมเจอนะแบบวิตามินดี31แล้วก็มีภาวะซึมเศร้าไม่มีแรงนอนหลับยากคุณนอนหลับไม่ดีอีกโอ้โหอันนี้ก็คือพังเลยคุณกินยาสเตติรนลดไขมนันในเลือดอยู่ก็ยิ่งทําให้คุณเหนื่อยได้ด้วยขนข้างเคียงมันไม่ได้เป็นทุกคนแต่มันก็มีได้จริงๆเรื่องโลหิตจางสาเหตุมันม 10, 10 หมอโอแพทย์เวชศาสตร์ชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพอเมริกันบอ a r d สวัสดีครับ